เอกสารทางราชการนะรายงานว่าปีสองสี่สี่ศูนย์เนี่ย ถึงปีสองสี่ห้าศูนย์เนี่ยเป็นยุคในรัชกาลที่ห้าชาวเลเกาะหลีเป๊ะเนี่ยมาอยู่อาศัยตั้งเริ่มต้นตั้งแต่ปีสองสี่สี่ศูนย์เขาบอกว่าประมาณสามสิบครัวเรือนโดยประมาณนะครับในช่วงแรกสองสี่สี่ศูนย์ แต่พอปีสองสี่ห้าสองเนี่ย มันมีการปักปันเขตแดนระหว่างประเทศมาเลเซีย กับประเทศไทย โดยข้าหลวงอังกฤษเนี่ยเป็นคนกลางในยุคของพระยาสมันทรบุรีเจ้าเมืองสตูลในขณะนั้นข้าหลวงอังกฤษเนี่ยเขาถามคนที่อยู่บนเกาะว่าอยากอยู่ประเทศไหน ชาวเลในขณะนั้นที่อยู่บนเกาะบอกว่าอยากอยู่สยามบันทึกหอจดหมายเหตุยืนยันว่าปีห้าสองเนี่ยชาวเลเป็นผู้ปักปันเขตแดนทีนี้ในปีสองสี่เจ็ดเก้าคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับมีการนะครับบอกว่าถ้าราษฎร ตามเข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินมาแล้ว ก่อนใช้พระราชบัญญัติที่ดินฉบับที่หก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับแม้ว่าไม่ได้รับอนุญาตก็คือไม่ไปแจ้งสิทธิ์นะครับครอบครองที่ดินนั้นตามมาตรา สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวภายหลังได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดินเพื่อการราชทัณฑ์ในปี สองสี่แปดสอง ออกมาทับที่ดินเจ้าของสิทธิ์ครอบครอง ไม่ทำให้เสียสิทธิ์ครอบครองแต่อย่างใด คงถือว่าเจ้าของที่ดินครอบครอง ตลอดมาจนใช้ประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งอาจขอออกโฉนดหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในตามประมวลกฎหมายที่ดินแต่ถ้าเป็นการมีการครอบครองภายหลัง การออกโฉนดที่ดินฉบับที่หกเนี่ยนะครับโดยไม่ได้จับจองครอบครองที่ดินตามกฎหมายถือว่าที่ดิน รกร้างว่างเปล่าความหมายคืออะไรพรบสองสี่เจ็ดเก้ารับรองสิทธิ์ชาวเลในขณะนั้นไว้แล้วความหมายแม้ไม่แจ้งสิทธิ์ก็ไม่เสียสิทธิ์ไม่ว่ากฎหมายไหนที่มาตอนหลังเขามีสิทธิ์อยู่แล้วครับกฎหมายรับรองแล้วเนี่ยพอปีสองสี่แปดสองก็มีการประกาศเป็นพื้นที่ สงวนสำหรับกรมราชทัณฑ์สร้างคุกตะลุเตาในปีสองสี่แปดสองพระกฤษฎีกาตีความว่าแม้ชาวเลอยู่มาก่อนก็ไม่เสียสิทธิ์ก็ยังเป็นสิทธิ์ของเขาแม้จะเป็นพื้นที่ราชทัณฑ์แล้วก็ตาม นะครับ แต่ ต่อมาเนี่ยสองสี่เก้าเจ็ดนะก็มีการออกประมวลกฎหมายที่ดินและบอกว่าให้ชาวเลไปแจ้งการครอบครองในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินสองสี่เก้าเจ็ดให้แจ้งภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันคือประมาณจนถึงปีเก้าแปดนะครับเพราะฉะนั้นชาวเลบนเกาะในขณะนั้นเนี่ยนะครับก็มีไปแจ้งการครอบครองไว้ทั้งหมดสี่สิบแปลงนะครับมีรายชื่อหมดนะครับสคหนึ่งเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่สิบส่วนเลขที่สี่สิบเอ็ดจะเป็นที่ดินของกรมธนารักษ์ที่ราชพัสดุนะครับไม่ปรากฏสคหนึ่ง ฉบับนี้ที่สำนักงานที่ดินความหมายหมายถึงแจ้งไว้แต่ไม่มีต้นฉบับนะครับเพราะฉะนั้นความหมายทั้งหมดชาวเลในขณะปีสองสี่เก้าเจ็ดนะอย่างน้อยสี่สิบครอบครัวนะมีคนไปแจ้งการครอบครองในช่วงหลังในรายงานฉบับหนึ่งขององค์กรอิสระนะครับปี สองห้าศูนย์หนึ่งและปีถึงปีสองห้าหนึ่งศูนย์มีการตั้งโรงเรียนบ้านเกาะอาดังและสถานีอนามัยนะครับเกาะหลีเป๊ะเกิดขึ้นรายงานของชุดนี้นะครับก็ยังไปพบว่า เอกสารสคหนึ่งในช่วงปีสองห้าหนึ่งศูนย์ถึงสองห้าหนึ่งหนึ่งโดยประมาณในช่วงนี้บางแปลงก็สองห้าหนึ่งสามนะครับ มีการนำสคหนึ่งไปออกเอกสารนสสามขณะนี้เอาไปออกแล้วทั้งหมดสิบเก้าแปลง เอาไปเปลี่ยนสคหนึ่งเนี่ยไปเป็นนสสามสิบเก้าแปลง แต่เราพบข้อสังเกตว่า สิบเก้าแปลงเนี่ย มีอยู่สิบเจ็ดแปลงเป็นของคนสองกลุ่มสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่ง มีทั้งเมีย มีทั้งลูกมีทั้งพี่มาถือเอกสารแทน ชาวเลนะครับความหมายคือว่าสิบเก้าแปลงที่เปลี่ยนไปเนี่ยมีอยู่สิบเจ็ดแปลงที่ไปอยู่กับคนสองกลุ่ม กลุ่มที่สองมีชื่อคนคนเดียวเลยนะครับมาถือเอกสารนสสามแทนชาวเลแค่เราดูวันนี้นะครับเราก็ ในความเป็นมนุษย์ปกติเราก็ต้องผิดปกติแล้วว่าเอ๊ะทำไมชาวเลถึงยกที่ดินให้กับนายคนคนเดียวคนเดียวเนี่ยถือสิบแปลง อีกอีกครอบครัวหนึ่งมาเอาของชาวเลไปแปดแปลง นะครับอีกคนหนึ่งเก้าแปลงอีกคนหนึ่งแปดแปลงนะครับทีนี้มันมีบริษัทอะไรไม่รู้นะครับกับอีกใครอีกคนหนึ่งมาถืออีกสองแปลงความหมายท่านลองดูดีๆนะ ว่า ชาวเลเปลี่ยนสคหนึ่งไปเป็นนสสาม โดยไปเป็นของคนสองกลุ่ม อันต่อมาคือว่า รายงานของราชการอีกนะครับบอกว่า อะไรกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเมื่อปีสองห้าสองสี่แปดสองเมื่อกี้ผมอธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วเขาก็มาเปลี่ยน ยกเลิกที่ราชทัณฑ์ในปี ราชทัณฑ์ยกเลิกนะครับและเป็นอุทยานในปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับได้มีการถอนพระราชกฤษฎีกากำหนดบริเวณที่ดินเกาะตะรุเตาเกาะอาดังเกาะราเวียเกาะอื่นในท้องที่ตำบลเกาะสาหร่ายให้เป็นอุทยานแห่งชาติในวันที่เขา ยกเลิก ที่ราชทัณฑ์ชาวเลกลุ่มนี้ก็ยังอาศัยอยู่และวันเดียวกันนะไม่มีช่องว่างให้คนอื่นเข้ามาแทรกนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ทั้งหมดก็ยังเป็นของชาวเลตามการรับรองตามพรบโฉนดที่ดินฉบับที่หก สองสี่เจ็ดเก้าเนี่ยนะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งชาวเลเนี่ยก็ร้องเรียนรัฐบาลในขณะนั้นในปีสองห้าสามสามนะครับ ร้องเรียนทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นคือนายบรรหารศิลปอาชาอันนี้นะครับหนังสือของนายบรรหารศิลปอาชายืนยันว่าที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะได้ผ่านการตรวจสอบร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในขณะนั้นนะครับบอกว่าที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยออกโดยไม่ชอบให้เพิกถอน อีกสิบเจ็ดแปลง ควรจำหน่ายควรยกเลิกนะครับเพราะฉะนั้นมีการตรวจสอบแล้วแต่ถามว่าตั้งแต่รัฐบาลปีท่านบรรหารเป็นรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยเนี่ยนะครับและสั่งการให้กรมที่ดินและจังหวัดสตูลเร่งรัดการดำเนินการ เพิกถอนสคหนึ่งจำนวนสิบเจ็ดแปลงและนสามจำนวนสิบสองแปลงที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายโดยเร็ว ดูดีๆนะครับว่า รัฐบาลในยุคนั้นตรวจสอบแล้วรอบหนึ่งถามว่า ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งกรมที่ดินให้เพิกถอนตามเอกสารนี้นะครับมีหลักฐานชัดเจนเอกสารก็มีครบอำนาจที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน อยู่อิทธิพลบนเกาะหรือเปล่าหรือใครกันแน่
ครับ
แม้แต่รัฐมนตรีว่าการมหาดไทยร่วมกับรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรตรวจสอบแล้วและยืนยันว่าให้เพิกถอนสั่งไปที่กรมที่ดิน
อืม
แต่ว่า ในขณะนั้นก็ไม่ดำเนินการเนี่ยนะครับอันนี้ในช่วงปีสามหนึ่งถึงสี่เจ็ดแต่พอช่วงปีสี่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีกระบวนการพัฒนาที่ดินมาหลังจากสึนามิเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องชาวเลเนี่ยก็มีมติคณะรัฐมนตรี ฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเลเมื่อสองมิถุนายนสองห้าห้าสามเรื่องแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลเพราะอะไรเพราะว่าชาวเลถูกเบียดขับหลัง หลังหลังสึนามิถูกไล่ที่ถูกแย่งชิงถูกฟ้องถูกคดี มูลที่ชนไทยเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา ไปช่วยเหลือทางคดีความไปช่วยหาหลักฐานข้อมูลรัฐบาลในขณะนั้นหลังมีครม.มติครม.แล้วก็มีคณะกรรมการขึ้นมาเยอะนะครับก็มีหลายชุดนะครับทีนี้
อืม
มันมีรายงานการประชุมชิ้นหนึ่งนะครับก็บอกว่าบนเกาะหลีเป๊ะทั้งเกาะเนี่ย มันมี เขาเรียกอะไร เอ่อเอกสารสิทธิ์ซ้อนกันไปมาทั้งเกาะไม่มีที่ตารางนิ้วไหนที่เหลือ ความหมายก็คือว่า ทางสาธารณะหายไปลำรางสาธารณะหายไป ทางน้ำสาธารณะ แหล่งน้ำสาธารณะก็หายไปเอกสารสิทธิ์ทับไปหมดคนเดินอยู่บนเกาะมาเป็นร้อยร้อยปีเป็นร้อยปีตั้งแต่ปีสี่สิบ สองสี่สี่ศูนย์เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันร้อยกว่าปี แต่เราไม่มีทางสาธารณะเหลืออยู่เลยถามว่าแล้วคนมันเดินตรงไหน สุดท้ายเนี่ยเอกชนบางรายก็เพื่อป้องกันการตรวจสอบก็เลยยอมบริจาคที่บางส่วนให้เป็นทางสาธารณะความหมายของผมก็คือว่าการที่เรารับบริจาคทางสาธารณะเนี่ยหมายถึงเรารับของโจรนะ เพราะว่าเอกสารส่วนนั้นเนี่ยอาจจะเอาเอกสารทับทางสาธารณะไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดโดยปกติเราต้องเพิกถอนเอกสารส่วนที่ทับทางสาธารณะหรือลำรางสาธารณะแต่ว่าพอเอกชนมาบริจาค ก็กลายเป็นว่าเรายินดี กับการได้ที่บริจาคมาเป็นทางสาธารณะอันนี้ผมก็เป็นข้อสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ปกป้องดูแลในที่ของเขานะครับ
ครับ